เทคนิคการจัดการความคิดเพื่อหยุดการเสพติดอย่างถาวร เทคนิคที่ 1 ตรวจสอบว่าความคิดนั้นจริงหรือไม่จริง ด้วยการตรวจสอบความถูกต้องของความคิด โดยการหาหลักฐานมาสนับสนุนหรือคัดค้านความคิดที่จะตรวจสอบ เช่น ฉันเสพยานิดเดียว เสพบางครั้งไม่เป็นไรหรอก หลักฐานที่ยืนยันว่าจริง ครั้งที่แล้วใช้ไม่เห็นเป็นไรเลย งั้นครั้งนี้ไม่เป็นไรหรอก อันนี้แหละครับ คือข้ออ้างทางความคิดที่ทำให้เรากลับไปใช้ ต่อมานะครับ หลักฐานที่คัดค้านว่าไม่จริง เสพนิดเดียวก็ไม่เห็นจะเลิกได้สักที หลังๆเนี่ยอยากเสพบ่อยขึ้นด้วย หรือเสพนิดเดียวก็สร้างปัญหาได้เหมือนกันนะ เทคนิคที่ 2 ตรวจสอบว่าความคิดนั้นมีประโยชน์หรือไม่มีประโยชน์ จากตัวอย่างเมื่อกี้นะครับ ความคิดที่ว่าฉันเสพยานิดเดียว เสพบางครั้งไม่เป็นไรหรอก ความคิดนี้ถือเป็นความคิดที่ไม่มีประโยชน์ เพราะทำให้เราออกจากวงจรการเสพยาไม่ได้ เทคนิคที่ 3 การหาความคิดทางเลือก เช่น ถ้าเรามองว่าการเสพแค่นิดเดียวเป็นจุดเริ่มต้นของการติดยาและเสพบ่อยขึ้นในอนาคต เพราะมันก็มีหลายคนนะครับที่เริ่มจากการเสพเพียงนิดเดียวจนท้ายที่สุดก็ติดจนยากที่จะเลิก และนี่คือเทคนิคการจัดการความคิดมาทวนพร้อมกันนะครับ 1. ตรวจสอบว่าความคิดนั้นจริงหรือไม่จริง 2. ดูว่าความคิดนั้นมีประโยชน์หรือไม่มีประโยชน์ และ 3. มองหาความคิดทางเลือก การเปลี่ยนแปลงเริ่มต้นจากการเข้าใจตัวเอง และเปิดใจพร้อมรับความช่วยเหลือ หากคุณกำลังมองหาการสนับสนุน เรามีสถานบำบัดยาเสพติด พร้อมทีมผู้เชี่ยวชาญที่จะพาคุณหาทางออกจากวงจรการเสพยาเสพติดครับ